เดินทางไปกับไอ้เจ้าเสือหมา วันนี้ จะพาไอ้เสือหมาไปอาบน้ำแล้วก็ไปเก็บมะละกอ กล้วยไม่งามเท่าไหร่นะคะนี่ ชุดนี้ไม่งามเท่าไหร่ ริมถนน มันใกล้จะถูกตัดแล้ว เมื่อวานไปเก็บฟักทองตรงนี้มาค่ะ เก็บฟักทองได้7 ลูก ไป หัวหน้าแก๊ง เสือหมาคือหัวหน้าแก๊ง มาเลยเสือหมา ดูปลีกล้วยไม่ได้ตัดเลย <coughs> ยังมีความไออยู่นะคะ ยังไออยู่เลยยังไม่หาย ดูท้องฟ้าสิคะ ท้องฟ้า ใสมาก อุ้ย ดูยอดกฐิน ยอดกฐินนี้คิดถึงพี่นาค่ะ ไอเสือหมาลงไปอาบน้ำก่อนดิ เสือหมา ยังไม่ไป เข้าไปอาบน้ำก่อน มาเร็ว เราจะต้องมุดรั้ว กล้วยไม่งามเท่าไหร่เลย ไอ้เสือหมามันแอบลงไปเล่นน้ำแล้ว แอบดูไอ้เสือหมาอาบน้ำก่อนนะคะ ดู เจ้าเสือหมาอาบน้ำ เขาชอบเล่นน้ำ น้ำจะสีขุ่นหน่อยนะคะ เพราะเป็นน้ำฝนมันตกแล้วน้ำภูเขามันไหลลงมา พอน้ำภูเขาไหลลงมาดินมันเป็นสีแดงค่ะ มันก็เลย ขุ่นมาก แต่ในนี้มีปลาเยอะมากเลยนะคะ พ่อเอาปลามาปล่อย หลายตัวเลยหลายแบบหลายอย่าง ก็ จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันมีตัวอะไรปลาอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆมีปลาดุก ปลาอะไร ไอตัวเสือหมาวิ่งมาแล้วมันกลัว เราไม่คอยมัน นู่นลงไปอีกนู่นลงไปอาบน้ำตรงนู้นไป ดูเมื่อวาน มาตัดกล้วยตรงนี้ใช่ไหมคะ ไม่มีน้ำแต่ตอนนี้มีน้ำ น้ำขึ้นมาขังตรงนี้แหละ ตัวหมาลงไปเล่นน้ำในป่า ป่าข้าว เอาข้าวมาเสียบไว้ เป็นชายเลนให้ปลาเล่นน้ำ แอบดูเห็นไหมคะ แอบดูเสือหมาว่ายน้ำ <laughs> มันจะวิ่งมา เขาอาบน้ำ ต้องมาสลัดใส่คนนะ กล้วย เครือเมื่อวานค่ะ มันรีบก็เลยไม่เก็บ เพราะมันล้ม ก็เลยตัดทิ้งมาวางไว้อย่างนี้ให้สัตว์ป่าเพ่นพ่านไปมาให้มันกิน ไปเถอะมาลงไปอาบน้ำต่อ <laughs> เขาเป็น นายแบบ เขาชื่อเสือหมา ก็เฝ้าอยู่ที่ไร่ เขาอยู่ตัวคนเดียวนะ ถ้าไม่มีคนนอนที่ไร่เป็นเพื่อนนะคะ เขาก็อยู่คนเดียว เฝ้าที่ไร่คนเดียว มันอยู่ในหมู่บ้านมันซน มันก็เลยต้องได้มาอยู่เฝ้าไร่ตัวเดียว ว่ามันอยู่ในหมู่บ้านนะมันเป็นตัวขยันมันเฉยๆไม่เป็น มันจะไปไล่กัดไก่ชาวบ้านเขาค่ะ แม่ก็เลยทำโทษมันให้มันมาอยู่ในไร่ตัวเดียว ให้มันมาเฝ้าไร่ตัวเดียว อาบเสร็จยัง อาบเสร็จแล้วทีนี้ไปดูต้นมะละกอ อันนี้ไม่ได้ปลูกนะคะ เอาเม็ดมาหว่าน เห็นลูกมันไหมคะ มันดกมาก เดี๋ยวปีนี้นะคะ ก็จะลงมะละกอ เยอะๆ เตรียมเมล็ดพันธุ์อยู่ค่ะตอนนี้ เฮ้ย มันร่วง มันร่วงหรือว่ามีคนมาสอยไม่รู้ เพราะว่าขโมย เยอะ อ๋อ เราไม่เรียกขโมย เรียกว่าพยาธิ พยาธิมาแอบเก็บโดยไม่บอกเรา มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ต้นนี้มีน้อย มี3ลูกแต่ก็กำลังขึ้นใหม่ มันใหม่แล้วไอ้เจอมา อันนี้บ่อปลาลึกมากเลยนะคะ แต่ดินสไลด์ลงมา ดินสไลด์ลงมา หลบ ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้หลายชนิด เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูทีละต้น ตรงโน้นก็จะเป็น ต้น เงาะ มะไฟ มะไฟ ชะอม สั่งชะอมมาเดี๋ยวจะเอาชะอมมาลง สัก หนึ่งงานใหญ่ๆ ชะอมไร้เมล็ด ตรงนี้ก็จะเป็นมันที่น้องมันมาปลูกไว้ค่ะ น้องสาวกับน้องเขย ปลูกมัน เวลาว่างงานอดิเรกของเขา เพราะเขาเป็นข้าราชการ ไม่ใช่เกษตรกรเหมือนนภา นภากำลังเป็นเกษตรกร เดี๋ยววันหลังจะพาเดินไปดูมุมโน้นนะคะ แต่วันนี้ยังไม่ไป เพราะว่าจะพาเจ้าตัวเสือหมาเนี่ยไปวิ่งเล่นก่อน ดูมันกำลัง happy กำลัง happy ดูเขาเป็นผู้ดำเนินรายการตัวยง ไอ้เจ้าเสือหมา <laughs> เสือหมาลงน้ำอีกไหม ไม่ขึ้นไปทางนั้น มาทางนี้เถอะมา ทางนี้ก็ทำทางรอบไร่ นี้ก็เป็นสันฝาย อย่างใหญ่ แต่น้ำ ปีนี้ตะไคร้ก็ไม่ได้ลงเต็มๆ เดี๋ยวจะลงเต็มๆแล้วค่ะ ทำเกษตรผสมผสาน ตามแนวทางพ่อหลวงร9นภาก็ทำแนวตามแนวทาง พ่อนภามาตาปิตุ สาธิตโมเดล นภาโมเดล <laughs> มุมนี้ เราจะขึ้นทางนี้กัน ไปดูทางนี้กัน ช่วงนี้ฝนตกชุก ความชุ่มชื่น อากาศก็จะดีเป็นพิเศษ ยุงก็จะเยอะนิดนึง เสือ เสือหมา ดู มันแอบวิ่งไปไหนไม่รู้ มันวิ่งมาอย่างเร็ว <laughs> เขาเป็นเจ้าถิ่นค่ะ เขาวิ่งไปลูกไป เขาเป็นเจ้าถิ่น เขารู้ว่าเขาต้องไปทางไหนไป โก้ เดี๋ยวเราจะไปชมสวน กล้วยไข่พ่อทีนี้ ตะกี้เป็นกล้วยน้ำว้า ทีนี้จะเป็นกล้วยไข่ กล้วยไข่หรือกล้วยหอม ไม่รู้พ่อเรียก งงๆเหมือนกัน บางทีพ่อก็เรียกกล้วยหอม พ่อบอกกล้วยหอม ดู ลูกใหญ่มากนะคะ นี่ก็อีกเครือนึง ลูกสวย นี่กำลังขึ้น เพิ่งตัดไป อันนี้เมื่อวานมาเก็บฟักทองแถวนี้ค่ะ มาเก็บฟักทองแถวนี้แหละ ได้ 6 ลูก ดูกล้วยอะค่ะ ดู มีดคมมาก เครือฟักทองยังอยู่ เห็นใบมัน แต่ลูกมันไม่มีแล้วนะคะ เพราะเก็บไปแล้วเมื่อวาน เดี๋ยวจะปลูกใหม่อีกค่ะ เดี๋ยวจะพาปลูก ปลูกที่แปลงนา แปลงนาโมเดล เดี๋ยววันหลัง 2 วัน 3 วันนี้เข้าแต่ไร่ค่ะ เข้าแต่ไร่เลยยังไม่ได้พาไปชม หนองนาโมเดล สวนกล้วย แปลงนี้พ่อจะรื้อมัน เพราะว่าเขาจะมาทำถนนตรงนี้ พ่อก็เลย ให้ได้ดูแลเป็นพิเศษ จะรื้อก็ขุดหน่อที่มีอะค่ะ ขุดหน่อที่มันขึ้นเอาไปขยายที่อีกแปลง สวนทุเรียน ได้ยินเสียงเพลงพ่อไหมคะพ่อเปิดเพลงที่กระท่อม นั่นแหละกระท่อมบนหลังเขา ออกมาจากป่ากล้วยหอมพ่อแล้ว จะเดินกลับ บน กระท่อม น้อยหลังเขา ดูวิวค่ะวิวสวยงามมาก วิวสวยงามมากค่ะ วิวสวยงามมาก เหมาะแก่การพักผ่อนนะคะ กับบรรยากาศที่เงียบๆสงบสงบ ใครชอบแบบนี้เชิญค่ะ เวลคัมยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ เนาะ พูดไม่เก่งไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะคะ แต่อยากเล่าให้ฟังแค่นี้ เล่าให้ฟังตามที่รู้ ในไร่ สาธิต โมเดล มาตาปิตุโมเดล นภาตั้งชื่อใหม่แล้ว <laughs> พ่อก็ตัดหญ้า ใช้เครื่องตัดหญ้านะคะ พ่อทำเนี่ย ทำไปเรื่อยๆของพ่อ พ่อขยัน เสียงนภาแกว่งมีด ตัดหญ้า ดูวิวค่ะ พาชมวิวก่อนค่ะวันนี้ แต่วันนี้แดด ตอนนี้แดดเริ่มออกละ แดดเริ่มจะร้อน นี่สวนมันน้องค่ะ น้องปลูกมัน น้องปลูกมันแซมแซม นี่พาชมวิว วิวสวยมากค่ะ อากาศดีมากวันนี้ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไป ตรงนู้นค่ะ ตรง ป่ากล้วย ตรงนู้น เดินไปพักแล้ว ไอ้เจ้าตัวเจ้าถิ่นนี่เจ้าเสือหมาหายไปแล้ว พามาวิ่งเล่น โอเค จะถึงกระท่อมแล้วค่ะ จะถึงกระท่อมแล้ว อยู่หลังดงกล้วยนี้ เดินไม่ไกลค่ะ แต่ยังเหนื่อยอยู่ โอเค ถึงแล้ว สนามหญ้าหน้ากระท่อม โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวดูคลิปต่อไป จะไปไหนกัน นภาจะพาไปไหน เดี๋ยวคอยชมนะ บ๊ายบาย วันนี้